ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมอ้ายหཾเดชอุดมนะครับ วันนี้มาพ้อพี่น้องคือเก่า ป้าน้อย <laughs> มื้อนี้ป้าน้อยเพิ่นมาส่วนจักเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังแต่ผมก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นสิพาป้าน้อยมื้อนี้พาเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดของหวาน
โอ้เฮ็ดของหวาน แป้งอีหยังนี่
แป้งข้าวเหนียว
โอ้แป้งข้าวเหนียว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เอามาใส่อีกจังหน่อยใส่อีกจังหน่อย
แป้งข้าวเหนียว ใส่อีกจักหน่อยใส่อีกหน่อยนึงบ่
ใส่อีกหน่อยนึงใส่อีกหน่อยนึง
อ๋อ
ตอนนี้ฮะ
เอาหยังใส่บัดนี้
น้ำ
โอ้น้ำ
เฮาสิเฮ็ดสามสีตอนนี้เฮาสิเฮ็ดสีขาวก่อน ค่อยเทน้ำใส่
ก็ดามหน่อยใช่ปะหน่อยเอาอีกจักหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวอีกจังหน่อยอีกจังหน่อย พอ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 ก่อนพอไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยนวดแป้งไป
พอบ่
พอก่อนพอก่อน
ใส่หลายเลยบ่ได้บ่มันแล้วจะเดียว
บ่ได้แล้วแล้วแล้ว
<laughs> หมดแล้วเดี๋ยวมันทัน้ใจเนาะ
แล ว อ้าวเอาอีกเอาลงอีก
อ๋อ มันต้องมีขั้นตอนว่าซะ
พอ
มันต้องมีขั้นตอนนะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเด้อครับ เพิ่นว่าอาหารว่างมัน
สมซื้อแป้งข้าวเหนียวอีหลีตัวนี้
อาหารว่างฮะเบิ่งอาหารว่างมันอาหารอิหยังอาหารว่างนี่
เดี๋ยวพอพอก่อนเดี๋ยวยังก้อนให้เขา อีกหน่อยหนึ่งนิดนึงนิดนึง นิดนึงพอ
เทอีกหน่อยนึงเพิ่นว่ามันแป้งข้าวปุ้นไหมพี่น้อง <laughs> บีบข้าวปุ้นดีก็สิดี <laughs> ข้าวปุ้นได้พี่น้องข้าวปุ้นซ่าวอะนะ
ต้องใส่สีขวดน้ำเอาแป้งลงอีกเนี่ยจังหน่อยแป้ง
พ่อบ่
พอ
เพิ่นว่าสิพาเฮ็ด สามสีว่าซั่น มันมีหยังสีหยังสีขาวนำบ่
สีขาว
ตัวนี้สีขาวมันบ่นี่
สีขาว
โอ้สีขาว มันมีสีขาวแล้วก็
สีแดง
สีแดง
สีเขียว
สีเขียว สีแดงนี่เอาหยังเฮ็ดครับนี่ มาหน่อยเอาหยังก็
น้ำให้ลูกบอย
โอ้น้ำเฮลูบอยพี่น้อง สีเขียวดิ
สีเขียวใบเตยจากสวน
โอ้ใบเตยจากสวนพี่น้องเพิ่นเอาใบเตยมาคั่นเอาน้ำมันนะพี่น้องคั่นเอาน้ำมัน พี่น้องเดาเบิ่งว่าเพิ่นสิพาผมเฮ็ดหยัง <laughs> พาผมเฮ็ดหยังกินเพิ่นว่าอาหารว่างมันว่า อาหารว่างปกติมันก็บ่มีหยังได้ล่ะ <laughs> มันก็ว่าง
มันก็ว่างเลย
<laughs> อาหารว่าง
อาหารว่างอ่ะหยอดอีกนิดนึงนิดนึง นิดอีหลีนี่ อ้อ
มื้อนี้ผมเป็นผู้ซอยเพิ่นนะครับ <laughs> เป็นผู้ซอย
พอแล้ว โอ้ยปวดแขนพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตยืนก่อนเด้อมันจึงสิขันนวดสะดวก โต๊ะสูงเกินไป นั่งปั่นคือสิโอเคอยู่
ปั่นไปก่อนในบ่นี่
ได้
แก่น่ะนะเนี่ยมาไหวซะก่อนนี่
แมน
เอาสีไม้เบิ่งบัดนี้
เอาสีไหมบาทนะ
เอาสีไม้เอาได้
เดี๋ยวให้มัน เนียนๆก่อน ได้ที่ละบาท
เอามาใส่นี้
ดีๆเด้อ
พักไว้ก่อนพี่น้องพักไว้จะปั่นก่อน มักเป็นรูปหยังกับปั่นรูปนั้นนะพี่น้องเด้อ มักอ่านไดโนเสาร์กับปั่นไดโนเสาร์ <laughs> ปั่นเนี่ยอะไรนะมันปั่นง่าย <laughs> เนี่ย ต่อไปจะเป็นสีหยังก่อนแม่นี่เฮ็ดสีหยังก่อนนี่
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวเอาเลยเอาลงเลย เอามาที่เท่ให้มา
ถือเลย
เอาลงอีกหน่อยก็ได้ตัว
พอก่อนพอก่อน
น้ำใบเตยได้พี่น้องนี่ใบเตยจาก ในสวนเขานี่แหละนะครับ ไปเอาไปตัดมาแล้วก็มาคั่นเอาน้ำมันนะครับ เนี่ย ธรรมชาติดีได้พี่น้อง
หยอดลงอีกหยอดลงอีก เอาพอก่อน
หอม
หอม
หอม หอมหอมหอมใบเตยพี่น้องหอมหอมหอม หอมใบเตยครับเป็นน้ำใบเตย
บ่ขันแห้งคือหยานมันฝงนะ
เอาน้ำซะอีกมันน้อยโพด
พอกันพอ
นี่พี่น้องเอาไปต้มใส่กบก็ได้ <laughs> นี่ครับ นี่ขั้นแล้วนี่ไปต้มใส่กบนี่แบบแซ่บเลย แม่นอยู่บ่
เอาแป้งอยู่
<laughs> เนี่ยมักแล้วต้มกบแล้วต้มกบใส่มะขามนะพี่น้อง ใส่มะขามอ่อนๆนะ เดือน 7เดือน8นะกบหน่อยนะพี่น้องเดือน7เดือน8กบหน่อย ต้มใส่มะขามต้มซุป เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ลูกชายครับนั่นโกแก่กำลังใจได้นั่น โกแก่ เพิ่นมาเป็นกำลังใจให้แม่เพิ่น <laughs> หนุ่มนี่เด้อบัดนี้ โอ้
กำลังได้ที่
พอละมั้งนี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เนาะ โอ้กำลังนุ่ม
โอ้โห
อ้าว ใส่เบิ่งมัน
โอ้โห
ไป
แม่นพี่น้อง
งามพี่น้อง ผมเคยเห็นตอนผมเป็นเด็กน้อยดินน้ำมันนะ <laughs> ดินน้ำมันเวลาอาจารย์นะครูเพิ่นให้ปั่นผมมักจะปั่นควาย <laughs> มันปั่นง่าย <laughs> ปั่นควายนะครับ ดินน้ำมัน เนี่ยดินน้ำมันเลยได้พี่น้องนี่คือกันกับดินน้ำมันครับ คือเห็นตอนเป็นเด็กน้อยปั่นดินน้ำมันทรงคู่เด้ คือเอิ้นงานยังก่อ <laughs> งานปั่นงานยังคือเอิ้นกัน วิชายังคือ <laughs> วิชาศิลปะบ่หรือวิชายังเนี่ย
ศิลปะบ่
<laughs> น้ำแดงพี่น้องน้ำแดง ซื้อยังก็ลืมนะ
ไม่รู้บ่
<laughs> นี่เราบอยพี่น้องน้ำแดงนี่ของมักเลยนะครับนี่สมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ย โอ้เสื้อ
พอสักกันพอสักกัน พอสักกันเดี๋ยว
ครูใหญ่สมัยเป็นเด็กน้อยของโรงเรียนประถมนะครับครูใหญ่เพิ่นมักจะเอา หวานเย็นเพิ่นเอาหวานเย็นเพิ่นเฮ็ดน้ำนี่ละน้ำแดงๆนี่แหละครับเฮ็ดหวานเย็นมาขาย ถุงละสลึงในสมัย แต่เขาโรงเรียนพุ่นครับ สมัยอยู่ประถมนั่นถุงละสลึง ก๋วยจั๊บกระถ้วย50 ตังค์นะครับ สมัยนั้นโอ้ม่วนได้พี่น้อง สมัยเป็นเด็กหน่อยม่วนครับ ใส่อีกจังหน่อยนะ
อีกจังหน่อย
น้องเมย์เนาะ
แม่ พอสักกัน
พ่อเราบ่นี่
พอแล้ว
กำลังดี
สีกำลังงาม
พี่น้อง ดินน้ำมันพี่น้องดินน้ำมัน เดี๋ยวจะพาปั้นรูปงัวรูปควายส่ง ส่งคุณครูครับนี่ละดินน้ำมัน มักรูปยังกับปั้นรูปนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ปั่นสีนี่บ่ก่อน
น้ำสีแดงนะพี่น้องแต่ว่าออกมาเป็นสีชมพูครับ ตอนนี้ปั้นไข่ไดโนเสาร์ก่อนเด้ ปั้นไข่ก่อนบัดนี้ ปั้นไข่แล้วจังสิปั้นแม่เพิ่น <laughs> โอ้ไข่ใหญ่เว้ย
เป็นนี่ก็เปลี่ยนเคลียร์น้ำเด้อบ่ให้มันติดกัน
อ๋อแป้งเกี๊ยวน้ำมันปะ เราจะลองปั้นสีนี่มั้ง โอ้ยมวนได้พี่น้อง <laughs> นี่ ปั้นดินน้ำมัน ปั้นดินน้ำมันตรงอาจารย์ คือเห็นแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยนะพี่น้องตอนเรียนหนังสือนะครับอยู่ประถมนั่น อยู่ป.4 ป.5 อาจารย์เพิ่นพาปั่น วัวปั่นควาย แต่ก่อนนั่น แต่ก่อนบ่มีดินน้ำมันจังซี่เด้ พวกบ่มีเงินซื้อนะ ไปเอาขี้ดินเหนียวน่ะอยู่น้ำตะฟังหนองนั่นพี่น้อง คิดออกอยู่ว่าขี้ดินเหนียว เอามาทุบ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 แล้ว ปั้นครับปั้นงัวปั้นควายทรงคู่ เป็นหยังคือปั้นด้วยควาย <laughs> เพราะว่า
ปั่นง่ายบ่
แม่น <laughs> ปั้นง่ายกับแม่นเพราะว่า สมัยนั้นพ่อผ้าเลี้ยงด้วยควาย
ให้ป้าหน่อยแล้วปั่นแต่บักเขือแล้วบักเขือ บักเขือ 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 เขือปั่นง่าย
ปั้นซ้ำนี่พี่น้อง มาย่ามันนี่แล้วมันสิออกไปมันสิออกมาบักใหญ่ซ้ำพี่เนี่ย
เมื่อยอยู่บ่ละปั่นน่ะ
บ่เมื่อยพี่น้อง
ม่วน
ได้สมาธิอยู่เด้ ปั่นตั้งใจ
จะติดกัน
ป้าน้อยสิพาเฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้ บอกสู่พี่น้องเขาฟังแหน่สิพาเฮ็ดหยังก่อน ที่ให้มาปั่นน้ำนี่แม่นสิให้พาเฮ็ดอีหยังก็
ขนมบัวลอย
โอ้ขนมบัวลอยพี่น้อง <laughs> ไปเรียนมาแต่น้ำไผล่ะนี่ บัวลอยนี่
ตั้งแต่นำคุณปู่คุณย่า
แต่สมัย
สมัย
พ่อแม่พาเฮ็ดวันนั้นซะ
พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด
หมู่กันนะครับสมัยโบราณนั่นแป้งนั่นเพิ่นเฮ็ดเอาเองบ่สมัยโบราณนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี่มันทันสมัยพี่น้องซื้อเอา <laughs> อยากได้แป้งหยังก็ซื้อเอาซื้อมาเฮ็ด แซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับขั้นตอนการเฮ็ดการปรุงเด้อพี่น้อง แล้วเด้พี่น้องนี่เอาซ้ำนี่เด้นี่ซ้ำนี่ นี่ครับ แบบงามเลยพี่น้อง <laughs> แบบงามเลย เนี่ย มาพี่น้อง มากินของหวานนำกันครับนี่ป้าหน่อยเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่น ว่าให้ซิมให้เพิ่นให้กินให้เพิ่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ
มา นี่ พี่น้อง เนี่ย เฮ็ดแล้วเลยเด้นี่เฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยนี่ครับ
แซ่บบ่ล่ะพ่อ
แซ่บ <laughs>
นี่ล่ะสูต
ถ้าอยากแซ่บต้องกินคำใหญ่ๆพี่น้องนี่
รโบราณบ้านเฮา มันเหนียวๆจังหน่อย
ไข่นกกระทา แซ่บได้พี่น้องแซ่บแซ่บครับ
กะทิคนๆ ฟ้ามัน
เฮ็ดกะทิที่มันๆในพี่น้องจังหน่อยเฮ็ดของหวาน ใส่กะทิได้หลาย หวานหวานจังหน่อยหน่อย แซ่บครับ แซ่บบ่
แซ่บจนปากบ่ได้เลย
<laughs> อ่ะเอา อย่าอิจฉาเด้อพี่น้อง
เพราะมันสิได้ยกสวยช่วยกว่าเนาะบัด
แซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อนี้อะซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ อาหารว่างมันมา บัวลอยครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อ ครับร่ำรวยสุขทุกคน มื้อนี้ มื้อหน้ามีคลิปหยังก็ฝากพี่น้องติดตามไปด้วยครับ มื้อนี้ผมกับป้าน้อยลาไปก่อนเด้เอาซ้ำนี่เด้ แต่ว่ายังเหลืออีกอยู่เด้ สิไปกินต่ออีกอยู่ ครับมื้อนี้สวัสดีครับครับสวัสดีครับ